สภาพใหม่ๆไม่ผ่านการใช้นะครับอยู่ที่ 300,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ กราบสวัสดีครับเพื่อนๆผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับวันนี้นะครับผมมีแบงค์ห้าบาทหน้าเดียวเพื่อนๆได้ชมนะครับ แบงค์ตัวนี้นะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้นะครับใบละ 300,000 บาทเลยทีเดียวนะครับอันนี้จะเป็นตาแผ่นดินแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่เขียนคำว่ารัฐบาลสยามนะครับสัญญาจะจ่ายเงินให้แก่ผู้นำธนบัตรขึ้นมาเป็นเงินสยามนะครับ อันนี้นะครับคือเลขอาราบิก นี่คือเลขไทยนะครับอันนี้คือหมายเลขของรันเบอร์ของแบงค์นะครับ แบงค์ตัวนี้ครับน่าจะสร้างประมาณสิบห้ามิถุนาสองสี่หกสองนี่นะครับประมาณรัชกาลที่หกได้นะครับเพื่อนๆนี่ แบงค์ตัวนี้ครับ นี่คือลายเซ็นเจ้าพนักงานอันนี้ลายเซ็นเสนาบดีกระทรวงพระคลังนะครับเพื่อนๆนี่แบบนี้นะครับแล้วเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นลายน้ำแบบนี้ครับนี่จะเป็นลายน้ำช้างสามเสียนแบบนี้นะครับนี่แบบนี้เลย ใบกระดาษเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับสภาพใหม่ๆไม่ผ่านการใช้นะครับอยู่ที่ 300,000 บาทเลยทีเดียวนะครับราคาแล้วแต่สภาพด้วยนะครับนี่แบบนี้แบงค์ตัวนี้นะครับจะประกอบไปด้วยนะครับ แบงค์หนึ่งบาทแบงค์ห้าบาทแบงค์สิบบาทแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยและแบงค์พันนะครับพวกนี้คือแบงค์หน้าเดียวนะครับ แบงค์ตัวนี้ครับข้างบนเนี่ยจะมีเป็นรอสอถ้าเป็นรอสอน่าจะสมัยรัชกาลที่ห้านะครับแต่ถ้าเป็นพศพวกนี้นะครับเลขแบบนี้น่าจะเป็นรัชกาลที่หกนะครับ นี่ลองไปรื้อไปค้นดูนะครับเผื่อเป็นผู้โชคดีนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้นี่ใบละ 300,000 บาทเลยทีเดียวนะครับนี่ดูแบบนี้นะครับ นี่ดูด้านนี้ครับ แล้วมาดูด้านหลังครับนี่ หายากนะครับลองไปรื้อไปค้นดูนะครับยังไงนะครับผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ